สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้มายามค่ำๆ 4 โมงแลงจ้าพี่น้อง ฮิมเขื่อนพี่น้องจ้า จ้า เมนูของเฮามื้อนี้ผัดกะเพราพี่น้องจ้า ผัดกะเพรานรกแตก <laughs> ทรงสิเผ็ดแฮงพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง มื้อนี้มีวิวทิวทัศน์ให้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ มาจ้า บ่เว้าหยังหลาย กินเลยพี่น้องจ้า มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ให้เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์นะจ้าพี่น้องจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ มาจ้า เผ็ดพี่น้องจ้า เผ็ด เห็นบ่นออยู่ไกล <laughs> มาแบบทุลักทุเลพี่น้อง <laughs> ใส่ซาเล้ง ขนของใส่ซาเล้ง เขาเล้งเคงโคงมาจ้ะ <laughs> สาวสวยมักกินส้มค่ะ ใส่บักนาวก่อน ทีแรกก็สิเฮ็ดพริกน้ำปลามาพี่น้อง ย้านมันขวม หมาน้อยก็ฮ้องมานำ ก็เอาขนกันมา เล้งเคงโคงมา <laughs> จ้ะ แซ่บ เข้มข้น ผัดแบบแห้งๆ จ้ะพี่น้อง ข้าวมื้อนี้เป็นข้าวเบอร์รี่พี่น้อง ข้าวเบอร์รี่มันเหลืออยู่นิดหน่อย ก็เลยหุงผสมกันกับข้าวหอมมะลิ มันก็เลยเป็นสีอันแบบนี้นะคะ โอ้ย ผักกับ ผักกับก็มีแตงนี่แหละพี่น้อง ฮ้อนจ้ะ นั่งยองอยู่เอาพี่น้องเอ้ย บ่มีโต๊ะ <laughs> อันนี้สูงโพด เอาถังเอา ถังใส่ข้าวสาร <laughs> ขออนุญาต ไม้กะเหี่ยพอไม้บัดนี้ เอาไม้จ้ะ ส่วนสิถ่ายแล้วก็สิปวดขาอยู่ดอก คิดว่าคลิปนี้ <laughs> พี่น้องจ้า อย่าลืมให้กำลังใจด้วยจ้าพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจให้ด้วยจ้า คอมเมนต์ตกหล่นก็อย่าว่ากันนะจ้าพี่น้อง ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆ เด้อจ้าเด้อ <laughs> สวดจานทะโลพี่น้อง นั่งก่อนปวดขาบัดนี้ <laughs> ได้อยู่ตัวละเนาะ คนขี่รถไปรถมาก็แนม <laughs> มาเด้อกินข้าว <laughs> เสียดายแนมบ่เห็น แนมไกลๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตั้งกล้องมุมนอนพี่น้องจ้า มัน เผ็ด เข้มข้น หมามาแต่ไสล่ะ ผักชีลาวก็มีพี่น้องเอ้ย <laughs> กินฮอดกับผักชีลาว หมาไผอีกล่ะนี่ หมาหลงอีกแล้วบ่ กินข้าวไหม กินข้าวไหมลูก มีแต่ข้าวในดอก เอาอยู่บ่ ตักข้าวให้ เนี่ย ไปซ้ำ อันนี้เป็นหางเขื่อนพี่น้อง หน้าเขื่อนก็สิอยู่อีกพู้น อีกหมู่บ้านหนึ่งยาวมาฮอด หมู่บ้านข่อยเป็นหางมัน น้ำขึ้นสูงอยู่จ้า ฝนตกดีหลาย อันนี้แล้ว ตักข้าวให้หมาก่อนพี่น้อง มันจะกินอยู่บ่นอข้าวในดอก เอาไปให้หมาจรค่ะพี่น้องจ้า ตักข้าวไปให้มัน ช่วงนี้หมาหลงหลายค่ะพี่น้อง มันติดสัตว์แล้วหลงเข้าเฮือนเจ้าของบ่ถืก หมาข่อยก็เสียไปตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย นั่งใหม่พี่น้องจ้า บัดนี้ขออนุญาตเอาข้าวไปให้หมา <laughs> ลืมเอาน้ำมากินพี่น้องเอ้ย เกือบเบิดจ้าพี่น้องจ้า ขออำลาไปก่อนเด้อจ้าไปพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอให้นะคะเนาะ ขอทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย <laughs>